ถึงสวนซันไชน์คันทรีฟาร์มแล้วนะคะ
ครับ
ทั้งหมดกี่ต้นคะ
สามร้อยเจ็ดสิบต้นครับ
คำสามร้อยเจ็ดสิบต้นอู้ต้นสูงมากเลยไซส์กี่เม็ดคะเนี่ยไซส์เม็ดไหม
หกสิบแปด
โกโก้มาส่งถึงสวนซันไชน์คันทรีฟาร์มแล้วนะคะ
ครับ
ทั้งหมดกี่ต้นคะ
สามร้อยเจ็ดสิบต้นครับ
คำสามร้อยเจ็ดสิบต้นอู้ต้นสูงมากเลยไซส์กี่เม็ดคะเนี่ยไซส์เม็ดไหม
ครับ หกสิบแปดสิบเซนนะครับ
ไซส์แปดสิบเซนต้นสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ
ครับเพราะเพราะ เพราะเราคัด
เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องใช้ไม้ค้ำเนี่ย
ใช่ครับเราคัดไซส์พิเศษให้นะครับ
เพราะ อ่ะฮะ
เพราะเป็นเกษตรกรน่าจะเป็นรุ่น รุ่นสุดท้ายแล้วมั้งนะฮะ <laughs> รุ่นสุดท้าย
เกษตรกรรุ่นสุดท้าย เห็นอ้อนว่ารุ่นที่หกใช่ไหมคะ
รุ่นที่หกแล้วครับ
ค่ะรุ่นที่หก
เพราะเรา เราส่งเสริมมาหกปีแล้วครับ
อ่าฮะ
หกปี แล้วก็เกษตรกรรุ่นแรกก็มีผลผลิตเข้าแล้วบางส่วน
รุ่นแรกเกษตรกรอยู่ที่ไหนคะ
ครับ รุ่นแรกอยู่โคกละลอกแถวนี้ก็มีใกล้ๆ
โคกละล่องแถวนี้แล้วไปขายที่ไหนคะ
ครับ อ่า ก็ส่งโรงงานครับ
อ๋อ
ครับ
ส่งส่งโร
สุวิทย์รวดเร็ว
ส่งร่วมงานโดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ส่งโรงงาน เพราะ เพราะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น รุ่นที่มาเป็นของโรงงานเลยนะ มาจากโรงงานโดยตรงนะครับ เพราะ
อ่ะฮะ
อ่า เรา
ต้นสูงมากเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วทีนี้เราก็จะ อ่า ต้นพันธุ์ตัวนี้มาจากโรงงาน แล้วก็ปลูกปุ๊บเนี่ย ผลผลิตก็ต้องเข้าสู่โรงงานคืน
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องคัดให้ ให้ต้นพิเศษให้
ค่ะแล้วก็ทำสัญญาเรียบร้อยใช่ไหมคะ
อ่าเพราะ ครับ
สัญญานี้มีกี่ปีคะหรือว่า
มันสัญญาตามกฎหมายมันทุกสิบห้าปีนะครับ
อ๋อสิบห้าปี
ใช่ครับมันไม่ได้ให้ต่อให้ยาวนะครับ
อือฮึ
เพราะเราก็ปล่อยโอกาสให้เกษตรกรได้หายใจบ้างว่า
ค่ะ
ถ้าผลผลิตมันเยอะจริงๆ เรามีช่องทางที่ในการแปรรูปต่างๆเนี่ยก็สามารถแปรรูปได้
อ๋อ
นะครับ ในส่วนนี้
ถ้าหมดสัญญาสิบห้าปีใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับนะครับ ในส่วนนี้ถ้าสิบห้าปีเนี่ยผมมองว่าผลผลิตยิ่งจะเยอะ
ค่ะ
เยอะขึ้นนะครับ ฉะนั้นผลผลิตเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ย อ่า เราก็จะต้องส่งโรงงานเหมือนเดิม แล้วก็ต้องต่อสัญญาเหมือนเดิม
อืม อ๋อต้องต่อสัญญาเหมือนเดิม
ครับ
เออเห็นเขาบอกว่าปลูกโกโก้หนึ่งหนึ่งรอบอะสามารถเก็บได้ถึงหกสิบปีเลยใช่ไหมคะ
ครับ อายุมันก็หกสิบปีนะครับ
อ่าฮะ
แต่อายุจริงๆมันจะอยู่ร้อยปีก็อยู่ได้นะครับ
ร้อยปีก็อยู่ได้
ครับ ใช่ครับ เพราะลักษณะโกโก้เนี่ย มัน มันจะ มันจะ มันจะส่งทอดไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ระหว่างต้น
ตามกิ่งตามแขนงของมันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ เวลากิ่งตัวไหนมัน มัน มันหมดอายุมันก็จะ
สลัด
ค่อยๆค่อย
มันจะสลัดทิ้งกิ่งไหม
ใช่ครับ แล้วอ่า
อ๋อ
แล้วมัน มันก็ค่อยโผล่มาอีกแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องพิจารณาดูว่าเราจะเอาต้นไหนอยู่ เอาแขนงไหนอยู่แบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีการที่จะให้
อ๋อ
อ่า เกษตรกรทำ อันนี้มันเป็นส่วนของระยะยาวนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในส่วนนี้
อันนี้ปุ๋ยสำหรับเตรียมหลุมไว้ปลูกโกโก้นะคะเป็นปุ๋ยขี้ควายนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าผู้จัดการบอกว่าปุ๋ยขี้ควายเย็นค่ะ ชิมแล้ว <laughs>
โดยไม่มีการโยก ไม่มีการคลอนเลยนะครับ
อืม
ดังนั้นถ้าถ้าเราปลูกต้นต้นใหญ่ปุ๊บเนี่ย
แต่นี่ต้นสูงมันคลอนนิดหนึ่ง
อ่า บางทีรากเนี่ย มัน มันเลยมาแล้ว
อ๋อ
เราก็ต้องตัดรากออก
ค่ะ
นะครับ ยิ่งพักไว้สัก สอง อาทิตย์ปุ๊บเนี่ย รากมันเดิน
รากก็จะเดินอีก
รากมันเดินอีก เราก็ค่อยเด็ด
เด็ดรากออก
เด็ดราก อ่า เพื่อกระตุ้นให้มัน
เกิดรากใหม่
อ่า เกิดรากใหม่นั่นเองนะครับ ดังนั้นการปลูกต้นใหญ่เนี่ย อ่า ชาวบ้านเราชอบมากต้นใหญ่
ชอบ ชอบค่ะ
นะครับ ดังนั้นปลูกปุ๊บเนี่ย เราต้องหาอะไรที่มามัด
ให้แข็งแรง
ครับ มาค้ำนะครับ
ค่ะค้ำ
การค้ำก็คือปัก ปัก อ่า ปักเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ผูกเชือกตรงนี้
อ๋อ
ไม่ได้ให้ค้ำตรงนี้นะครับ
ค่ะ ต้องค้ำไม่ให้โดนราก ต้องค้ำแบบ
ใช่ครับ นะครับ
สี่สิบห้า องศาเฉียงมาอย่างงี้แล้วก็ผูกไว้อย่างงี้
ใช่ครับเอาเอาไม้เอาไม้ค้ำมา สี่สิบห้า องศา ปักไว้แล้วก็ผูกไว้ตรงนี้
ค่ะ อ๋อ
นะครับ นี่คือวิธีการค้ำในการปลูกโกโก้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะ อีก สอง วีกจะมาสาธิตให้ดูใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่ครับ จะได้เจอของจริง แต่โกโก้เนี่ย เป็น เป็นต้นอะไรที่คงทนมากนะครับ การทับ ๆ ทับกันมาน่ะ ขอเวลา สอง อาทิตย์ให้ฉันหายใจ แล้วก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับเนาะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาสาธิตกันอีก
นะครับ
สอง วีกเนาะ
อืม ครับ เราต้อง เราต้องเข้าใจมันด้วยนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ลงกล้าได้เลยค่ะ
อะไรนะลูก
นับใช่ไหมคะ
ลงลงหมดนี้แหละ
หมดนี้ใช่ไหมคะมีแถบไหมคะ?
ครับ อันนี้ก็แถมนะครับ
แถมหลายต้นเลยนะคะเนี่ย
อืม ใช่
ต้นแฝดต้นแฝดตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสองไร่นะคะ ซันไชน์ คันทรีฟาร์มนะคะ ก็จะเอาต้นโกโก้ค่ะมาปลูก ก่อนที่ปลูกก็ ก่อนที่จะปลูกต้นโกโก้นะคะ พันธุ์ ไอ เอ็ม วัน หนึ่งนะคะ ก็จะต้องเตรียมพื้นที่ก่อน อันดับแรกเลยคือปลูกกล้วยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงก่อนนะคะ แล้วก็แซมด้วยต้นหมากค่ะ กับมะต้นมะพร้าว ค่ะ ก็ต้นโกโก้นะคะ ก็ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยคุณ
อดิศักดิ์เหมาะดีหวัง
ค่ะทั้งหมดกี่ต้นคะ
สามร้อยสี่สิบต้น
เจ็ดสิบไม่ใช่เหรอ
สามร้อยเจ็ดสิบต้น อ่า พอดีเขา เขาแถมมาโอ้ไม่ใช่แถม
<laughs> แถมด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
เพิ่ม
มี มีต้นแถมด้วยนะครับก็รวมแล้วเกือบสิบต้นเนี่ย
ค่ะ
ที่ ที่แถมเป็น เป็นต้นแฝด ต้นคู่
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาสอนวิธีเรื่องของการทำแยก แยกต้นคู่ให้
ค่ะ
นะครับ และวิธีการปลูกด้วย
อีกสองวิคใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ค่ะ ก็ส่งมอบที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรื่องสัญญา แล้วก็ ส่งมอบมอบหมายให้เหมียวเนาะ ค่ะ
ครับ
ภารดีฟาร์มก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาดูแลวันนี้
อ๋อ ครับ
ก็ภารดีฟาร์มก็ขอลาไปก่อนนะคะ ต้นโกโก้สวยมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งผู้จัดการพี่ อดิศักดิ์ค่ะ
สร้าง
แล้วก็ภารดีฟาร์มด้วยนะคะ บ๊ายบาย
คร
take care นะคะ
ับ